เวลา 8 นาฬิกา
ผู้ร่วมพิธี ซ้าย หัน
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายกฤษพงษ์ ศิริ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ในนามของข้าราชการ และพนักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรม ที่ร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุข แก่พสกนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศ ในทุกด้านตลอดมาเป็นเวลาถึง 70 ปี แม้บัดนี้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังสถิตอยู่ในใจของปวงชนชาวไทย ด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือน ณ วาระนี้ ซึ่งปกติ เคยเปล่งสัจวาจา ถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายสัตย์ปฏิญาณ เป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทน ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายกฤษพงษ์ศิริ
นายมานะ
จะซื่อตรงจงรักภักดีต่อ
จะซื่อตรงจงรักภักดีต่อ
พระมหากษัตริยาธิราชเจ้า
พระมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ในพระบรมจักรีวงศ์
ในพระบรมจักรีวงศ์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์
และใช้ประโยชน์
จากทรัพยากรธรรมชาติ
จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
อย่างสมดุล
อย่างสมดุล
และยั่งยืน
และยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกัน
ทั้งจะร่วมกัน
ปฏิรูปประเทศ
ปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาล
และสนับสนุนให้มีรัฐบาล
ที่เป็นประชาธิปไตย
ที่เป็นประชาธิปไตย
ปกครองประเทศ
ปกครองประเทศ
ด้วยหลักนิติธรรม
ด้วยหลักนิติธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุข
เพื่อประโยชน์สุข
แห่งประชาชนชาวไทย
แห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
จะเป็นคนดี
จะเป็นคนดี
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสุข
สงบสุข
สันติ
สันติ
จะรู้รักสามัคคี
จะรู้รักสามัคคี
เพื่อชาติ
เพื่อชาติ
ศาสน์
ศาสน์
กษัตริย์
กษัตริย์
และประชาชนตลอดไป
และประชาชนตลอดไป
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอปวารณาตัวว่า
ขอปวารณาตัวว่า
จะพัฒนาตนเอง
จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอถวายสัจวาจาว่า
ขอถวายสัจวาจาว่า
จะประพฤติปฏิบัติ
จะประพฤติปฏิบัติ
ตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
น้อมนำพระราชดำรัส
น้อมนำพระราชดำรัส
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
และเชิญพระราชคุณ
และเชิญพระราชคุณ
ธรรมจรรยา
ธรรมจรรยา
มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต
มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
เพื่อสืบสาน
เพื่อสืบสาน
พระบรมราชปณิธาน
พระบรมราชปณิธาน
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
ของปวงข้าพุทธเจ้า
ของปวงข้าพุทธเจ้า
และเพื่อความมั่นคง
และเพื่อความมั่นคง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ยั่งยืน
ยั่งยืน
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ